สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าก็มาเรียนร้องเพลงกับครูดาวค่ะ และเพลงที่ก็เข้าเลือกให้ในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงตื่นจากฝันค่ะ ก็ข้านะคะชอบเพลงนี้มากๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความแบบกระด้างนะคะ เลยไม่ค่อยเพราะไปนิดนึงค่ะครูดาวนะคะก็เลยปรับเทคนิคการร้องให้นะคะหนึ่งก็คือ inner นะคะสองก็คือลูกคอค่ะ แล้วก็สามนะคะก็คือลมนั่นเองค่ะ ก็พอครูดาวนะคะ ปรับ3อย่างนี้ให้นะคะ ก็รู้สึกว่าทำให้เพลงเพราะแล้วก็หวานขึ้นมากเลยค่ะ
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์ คอยยังจำวันนั้นที่เจ้านั้นบอกจะห่างไกล ตื่นขึ้นมาเท่านั้นคอยคิดว่ามันเพียงฝันไป ออกใจ เอ่ย ตื่นขึ้นมาจากฝันบ่มีเจ้านั้นเคียงข้างกาย หลับตาลงครั้งใดก็เห็นแต่เจ้าอยู่เต็มหัวใจ คอยหูว่าเจ้าต้องไปเมื่อถึงเวลาเจ้าก็ต้องไปจะดึงจะรั้งเจ้าไว้เท่าใดคงเหลือแต่น้ำตา ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า